สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะทุกคน วันนี้เราก็จะหาทำไปแล้วนะทุกคนก็คือ เอาไอ้โครงกระดูก ผีโครงกระดูกในโรงเรียนของเรา ไปฆ่ากับยากุซ่าสีดำจ้า โอเค แต่ก่อนอื่นเราต้องทำให้เป็น เอ่อสองทุ่มก่อนนะทุกคน เดี๋ยว โอเคค่ำแล้วแล้วก็จับก่อนอื่นเราต้องไปหาไอ้พวกยากุซ่าก่อนนะทุกคน เอ้ย อะไรเนี่ย โอเค มา มาดูกันว่าใครจะชนะอ้าวรถทำไมมาอย่างนี้ล่ะ มามามาจะถึงแล้ว โอ้ my god <laughs> เดี๋ยวเราต้องลักลอบเข้าไปก่อน นี่ เราจะไปเอาอาวุธเผื่อด้วยนะทุกคนเผื่อแบบมันจะมาฆ่าเรานะ เราจะเป็นล่อให้หมด เออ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 เฮ้ย ฮัลโหล มานี่ก่อน ช่วยด้วย โอ้ my god มา เราต้องไป standby ก่อน มาตรงนี้เลยจ้า พร้อมจะสู้รบหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเราจะไปรอยากุซ่าที่ชั้นสามเลยนะทุกคน อยู่ตรงไหนนะเห็นชั้นนี้แล้วแบบมีแผนว่าจะทำแบบการ์ตูนผีอ่ะเออ มันหลอนจริงนะทุกคนตรงเนี้ย ระหว่างที่รอยากุซ่าก็จะมาสำรวจตรงนี้กันนะทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ คืองงว่าทำไมเขาแบบไม่ให้เด็กขึ้นมา อ้าว มาเร็วจังอะ มาเลยพวกแก โอ้ เฮ้ยมานี่ก่อน ฮัลโหล แรงไปปะ บางทีน่ะ ตามมานี่เลย เป็นแค่เด็กผู้หญิงคนเดียว โดนในพวกยากุซ่าฆ่า มา อ้าว รูปปั้น อ้าว เดี๋ยว รูปปั้นเป็นไรก่อน เฮ้ย เราลืม เราจะให้มันไปฆ่ากับผีโครงกระดูกแต่เราดัน มาให้มันฆ่ากับผีรูปปั้น งงมาก เอาใหม่ทุกคน เนี่ย ดูสิ ความเซ่อซ่าของเรา เราจะให้มันฆ่ากับผีโครงกระดูกเนี่ย ซึ่งมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ ตรงนี้ตรงนี้เลย มาเลยจ้า ผีโครงกระดูก แต่ยังไม่มาล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ฆ่ากันอย่างเนี้ย หรือมันลุมเราเนี่ย พวกแกมาฆ่ากันสิ ทำไมจะมาฆ่าฉันอย่างนี้ ฮัลโหล นี่ไง มันฆ่ากันแล้ว อ้าว บอสดันมาตายก่อนเฉย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่หน้าโรงเรียนแล้วกัน คือตอนนี้ไอ้พวกผีนั่นอะ มันไม่ฆ่าพวกยากุซ่าเว้ย ทำไมช่องเราถึงไม่เคยทำอะไรสำเร็จสักทีเนี่ย โอ้ คือแบบทำอะไรภารกิจล่มหมด เล่นก็เล่นมานานแล้วนะเกมเนี่ย แล้วมันยังไม่มาอยู่นะทุกคนตอนเนี้ย หายไปนานมาก เฮ้ยนี่ไง เอาเถอะ ในเมื่อแกไม่ฆ่ามันฉันก็จะฆ่าแกเอง โอ้ มา นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะมา อุ้ย โอ้โห ไม่ตกนะทุกคนต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ โอ้ ตายอีกรอบที่แปดล้านนะทุกคน ฮ่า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 เฮ้ยทุกคนมันฆ่ากันแล้ว หรือเปล่า นี้เราต้องล่อให้มันฆ่ากันนะ อ่ะ มาดูกัน เฮีย คือผี ดูเหมือนว่าผีโครงกระดูกจะอึดกว่านะ หรือเปล่า เหมือนมันจะลุมเรานะเนี่ย เฮ้ย ปาง โอ้โห ดูสิทุกคน คือยากุซ่าเหมือนมันจะแพ้นะ มันมันจะแพ้ เอ่อ ผีโครงกระดูกนะทุกคน คือ คาดว่าผีโครงกระดูกน่าจะอึดกว่าแหละ แต่คือผีศิลปานไปไหนวะ งงนะตัวเนี้ย ตอนนี้คืองงมากมันไปไหน เฮ้ย นี่ไงทุกคน เฮ้ย ดูสิ คือยังไม่ตายสักคนเลยอ่ะ เอาจริงมีคนเดียวเอา พูดอย่างไม่ขาดคำ เฮ้ย ถามจริง แต่ถ้าโดนปืนเราล่ะ มันก็จะตายไปแน่นอน เฮ้ย โอ้ my god ฮัลโหล โดนลุมซะแล้ว สรุปคือนางรูปปั้นนี้คือผู้ชนะ มา เราขอร่วมด้วย มันไส้ไม่ไหว ดูมันฆ่าเราดิ อ้าว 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 เฮ้ย นาย โอ้โห ไม่ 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 แต่อยากจะบอกว่า อ่า คลิปนี้ก็คือเรียวๆเลยทุกคน ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น เพราะขี้เกียจไงมันยาวเกิน เนี่ย สรุปคือเจ๊คนนี้คือชนะ อ่ะ นี่เราก็คิดไปแล้วทุกคน โอเคนะ ให้มันฆ่ากันดีไหม เดี๋ยวเราจะให้สองคนนี้ฆ่ากันก่อนจะปิดคลิป นี่ แล้วมันลุมเราอ่ะ เออ มันรังแกเรานะเนี่ย สรุปคือเราต้องมาฆ่ากับสองคนนี้ใช่ปะ ความจริงคือเราจะมาทำคลิปโครงกระดูกนะ เราจะไม่ยอมเด็ดขาด ทุกคนเราตุยอีกแล้ว โอ้ my god คือเมื่อกี้หายไปนะทุกคน เมื่อกี้หายไปเอารถแล้วมันก็มาฆ่าเราอะ มาแกตายยากแกก็ตายเพราะปืนเถอะ เอากระสุนหมด เฮ้ย คิดไปเลยจ้า เฮ้ย เจ๊แกตายจริงๆด้วย โอเคทุกคนเราชนะนะทุกคน แคมเปญนี้เราชนะ ก็คือดูสิ เจ้าโครงกระดูกเอ๋ย น่าสงสารมาก เอาดูสิ แล้วดู ขยับเองได้ด้วย My god นี่นะจ๊ะ นี่คือเสียงของคนชนะ <laughs> ไอ้บอสแกนี่ตายก่อนเพื่อนเลยนะ กากชิบ อุ้ย <laughs> โอ้โห มีทัวตะโมตายเองซะงั้น โอเคทุกคนสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย